สอนรับของฟรีทั้งหมด 4 ชิ้น ชิ้นแรกจะเป็นหัวปลาหมึกสีดำม่วงแบบนี้แจกแค่เพียง 250 ชิ้น อันที่ 2 นะคะน้องๆ spoil ไปตั้งแต่เมื่อวานและสอนรับไปแล้วนะคะ ยังไม่หมดเหมือนกันค่ะกับลูกอม candy ฮาโลวีนทั้งหมด 1,500 ชิ้น และอันนี้นะคะที่แป้งใส่อยู่นะคะ บอกเลยว่าพลาดไม่ได้แล้วก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แต่เขาแจกเพียงแค่ 1,000 ชิ้นเท่านั้นของยังเหลือเยอะอยู่เลยนะคะรีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้ และชิ้นสุดท้ายนะคะพี่แป้งได้ของแล้วนะคะ จะเป็นหมวกแก๊ปแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าน่ารักมากๆ เขาแจกเพียงแค่ 500 ชิ้นเท่านั้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม แล้วก็เล่นให้น้องดูนะคะว่าต้องทำยังไงบ้าง ให้น้องๆเดินเข้ามาใน shop นะคะ เราจะเห็นว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยเราจะต้องเก็บ candy เท่าไหร่บ้าง อย่างเขาเนี่ย 2,000 ปลาหมึกเนี่ย 2,500 นะคะน้องๆหมวกเนี่ยเก็บ 1,000 ลูกอมเนี่ยเก็บ 500 นะคะ ลองมาทำดูตอนนี้นะคะน้องๆ หากเก็บของเสร็จแล้วให้มาแลกตรงนี้ได้เลย การเล่นนะคะน้องๆให้น้องๆถือถังแล้วเดินตามบ้านที่เปิดไฟเท่านั้นนะ บ้านไหนเปิดไฟให้กด E รอเขาเปิดประตูแล้วก็รอเก็บลูกอมค่ะ ลูกอมเนี่ยจะอยู่ด้านล่างขวามือของเราเขาจะบอกค่ะว่าตอนนี้เรามีเท่าไหร่แล้ว ซึ่งคนที่เติมพรีเมียมเนี่ยก็จะได้เยอะกว่าคนที่ธรรมดานิดนึง ส่วนคนที่เติม Robux เนี่ยที่ซื้อคูณ 3 แบบพี่แป้งเนี่ยก็จะได้เยอะกว่าเดิม รีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะน้องๆ คนเล่นน้อยมากๆเลยนะคะไม่ถึง 300 คน มาตอนนี้เลย